สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินทะเลกันค่ะ ไม่ได้แค่เดินนะคะ เราสามคนมานั่งเล่นริมทะเลด้วยค่ะ เนื่องจากว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ทะเลก็สวยๆนะคะ เราเลยนั่งเล่น ปกติแล้ว บางครั้งเราก็เตรียมบาร์บีคิวมาทำด้วยค่ะ เพราะว่า ไม่ไกลบ้านมาก แต่วันนี้ไม่คิดว่าอากาศจะดี ก็เลยไม่ได้เตรียมมาค่ะ เราพาต้มยำมาเดินทะเลบ่อยๆค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามิสเตอร์ต้มยำขามีปัญหาค่ะ จำเป็นจะต้องมาว่ายน้ำทุกวัน เพราะไม่งั้นเขาก็จะเดินไม่ได้ค่ะ เราเลยต้องมาทะเลแทบทุกวันเลยค่ะ วันนี้สวยมากเลยค่ะ เพราะว่าออกเต็มต้นเลย ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร มีลูกเหลืองๆด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ มันเป็นลูกเหลืองๆ แล้วก็เป็นดอกไม้สีม่วง เล็กๆ เอาไปแซมผมท่าทางจะสวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นดอกไม้ที่ออสเตรเลียนะคะ จะพยายามหาชื่อนะคะ แต่ก็ ไม่รู้ ต้องถามคนที่เขารู้ จนถึงพื้นเลยค่ะ ต้นไม่สูงมากนะคะ ต้นเล็กๆ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นดอกไม้ป่าค่ะ ออสเตรเลีย ถั่วเจออะไร เดี๋ยวให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ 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 อะไรเอ่ย มาเก็บถั่วแล้วมี นกสองตัวอยู่ในนี้ค่ะ ตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นการขโมยนะคะ <laughs> เพราะมันอยู่ข้างถนนค่ะ เราก็เก็บได้ เก็บแค่พอกิน ไม่มีคนกินนะคะ เพราะว่า ฝรั่งเขาก็กินแต่สุกๆ มีแต่คนไทยเรา ก็มีแต่ ตัวเองนี่แหละค่ะ กินคนเดียว
มะม่วงป่าค่ะ ดีใจที่สุดเลยค่ะ แต่ที่นี่ไม่มีใครกินเลยนะคะ ก็เลยไปเก็บมากินตอนดิบ เพราะสุกแล้วมันก็หล่นเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ มากินมะม่วงด้วยกันนะคะ